ไม่รู้พระจากไหนเขาบอกว่าทางอำเภอสว่างโน่น บอกว่าเคราะห์ร้ายต้องไปหาอาจารย์สมภพ เสียเคราะห์ให้อาจารย์ดีคือกันว่ามาอีกในเด้อผู้ใดเป็น จะได้เทศได้ฟัง แล้วแกก็เข้าใจ อย่างนี้พระพุทธเจ้าว่า ขู่เข็นเขากิน ชะตาขาดขาดหักลักคนได้เจ้าเพราะว่า ต้องแก้พรหมศาสตร์คำโพคำให้ นี่ไปหาตัวเขากินเขาบอกเอาวันนั้นฟ้าผ่าลงกลางดินกลางนาหนังข้าวเลี้ยงไปบิณฑบาต มาแล้วฟ้าผ่าหน้าบาตในสหพระไปสวดถอดสวดถอน สวดถอดผีบ้าบอกเพิ่นให้ถอนมันเป็นเรื่องของพระวินัย พระสวดสอนถอนสีมาเวลายังไม่มี วิสุงคามสีมาพัทธสีมาตรงนั้นจะลงปฏิโมกข์จะบวชนาคสมมุติแผ่นดินตรงนี้ ลงไปพอทำสังฆกรรมเสร็จก็สวดถอนการสมมุติหมายความว่าพระสงฆ์ยืมที่ดินของเจ้าของแผ่นดินคือพระราชา ทำสังฆกรรมเสร็จก็เวนคืนเอิ้นว่าสวดถอนสมุหเนยยะเอสายติฟังเดอที่ได้ถอนได้ไปท่าน พระเจ้าไปถอนฝ้าพาขี้ดินแนวใดถอนเอาเงินเจ้ามันแนวบาปกินหัวข่อยหันพระท่านก็เทศให้เขาฟังเขาก็เข้าใจ ถ้าไปหาพระอื่นก็ได้หลายเงินอย่างนี้หันก็ได้ เอาเงินมาโยมพระตัว เราไม่เอา เพราะว่ามันเป็นศีลประการหนึ่งของเธอพระพุทธเจ้า